สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ YouTube Channel ช่อง My Vintage Diary วันนี้เรามีสินค้ามาโชว์นะครับ เป็นทั่งตีเหล็กนะครับ แต่ก่อนอื่นเราก็มาดูรูปร่างหน้าตาสินค้าโดยรอบกันก่อนนะครับ ค่อยๆหมุนไปอย่างช้าๆนะครับผม จะได้ดูทุกรายละเอียดนะครับผม ด้านงาด้านหัวเขานะครับผม มาด้านข้างอีกด้านหนึ่งครับ ตัวนี้ไม่มีอะไร บ่งบอกนะครับ เรียบๆ แล้วก็มาด้านหลังครับผม แล้วก็มาครบ ด้านหน้า นะครับ โอเค ตัวนี้สินค้านะครับ เป็นทั่งตีเหล็กสภาพผ่านการใช้งานแล้วนะครับผม เป็นทั่งมือสอง ตัวนี้ทรงมันค่อนข้างจะไปเหมือนกับตัวยี่ห้อ UAT หรือว่าเป็นทั่งของเบลเยียมนะครับผม ดูจากทรงแล้วเนี่ย น่าจะคล้ายๆตัวนั้น ตัวนี้จะเป็นทั่งที่มีงา แล้วก็มีงาสองด้าน หรือจะเรียกว่าทั่งตูดเป็ดก็ได้ ก็สุดแล้วแต่จะเรียกนะครับผม ตัวนี้เป็น Cast steel ก็คือเป็นเหล็กหล่อเหนียวนะครับ จะดูว่าเป็นเหล็กหล่อก็อย่างที่บอกไปว่า ตัว พิมพ์เนี่ยมันจะเป็นตัวหนังสือนูน แต่ถ้าเกิดเป็นทั่งฟอสเนี่ย มันจะเป็นลักษณะตี mark ลงไปนะครับผม แต่ตัวนี้จะเป็น cast steel ก็คือเป็นหล่อเหนียวนะครับผม ตัวนี้สภาพสวยสมบูรณ์ ด้านหน้าเนี่ยจะมีตัวสัญลักษณ์บ่งบอกเหมือนจะเป็นเลข2นะครับผม แล้วตัวนั้นก็จะเป็นเลข4 ตัวนี้จะเป็นเลข0นะครับผม แล้วก็มีจุด mark 2จุดนะครับผม ตัวนี้ไม่มีโลโก้ตีบอก แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็น ทั่งของเบลเยียมนะครับผม ซึ่งเป็นยี่ห้อ UAT ไปลอง search ในเน็ตแล้วทรงจะคล้ายๆแบบนี้เลยครับ ทรงจะคล้ายๆแบบนี้มีรูปกรณ์หน้าหลังเหมือนกันนะครับผมงาประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวจะมีอยู่ท้ายคลิปวิดีโอนะครับผม นี่ครับ สภาพสวยสมบูรณ์หน้าทั่งก็มีร่องรอยการเคาะการตีบ้างเล็กน้อยนะครับผมงาก็มีร่องรอยตีเคาะบ้างเล็กน้อย นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไป วัดขนาดกว้างยาวสูงกันนะครับผม ไปกันเลย นี่นะครับ ขนาดหน้าทั่งนี่กว้างประมาณ 13 เซนนะครับผม ขนาดหน้าทั่งกว้างประมาณ 13 เซน 13 เซนนะ แล้วก็ความยาวจากงานะครับมาจนถึงด้านหลังอยู่ที่ประมาณ 60 เซน ความยาวนะครับ อยู่ที่ประมาณ 60 เซนครึ่งหรือ 61 เซนโดยประมาณนะครับ 60 เซนครึ่ง 61 เซน ความสูงครับผม นี่นะ ความสูงจากด้านล่าง จนถึงนี่เลย ฟึบอยู่ที่ 25 เซนครึ่ง นะครับ อยู่ที่ 25 เซนครึ่งนะครับผม ตัวนี้ <coughs> น้ำหนักอยู่ที่ 77 กิโลนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 77 กิโล <coughs> เดี๋ยวเรามาดูหน้าทั่งครับ นี่งานะครับผม มีร่องรอยการเคาะการตีบ้างเล็กน้อย นี่รูอุปกรณ์ครับค่อนข้างสมบูรณ์นะครับผม แล้วดูหน้าทั่งมีรอยตีบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ลึกนะครับ รูอุปกรณ์ข้างหลังนี่ยังคมๆอยู่เลยนะครับ ลองมาดูนี่นะครับ ดูขอบดูมุมกันนะครับ ถือว่าสภาพสวย ใช้งานมาน้อยเลยครับผมตัวนี้ ถือว่าสภาพสวยใช้งานมาน้อยเลย <coughs> นี่นะครับ น้ำหนัก 77 กิโล หน้าทั่งกว้าง 13 เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ 60 เซน แล้วก็ความสูงอยู่ที่ประมาณ 25 เซนนะครับผม น้ำหนัก 77 กิโล ทั่งนี้รูปร่างหน้าตาดูทรงแล้วคล้ายๆกับทั่งเบลเยียม ยี่ห้อ UAT นะครับผม ตัวนี้มี mark บ่งบอกว่า 240 นะครับ สภาพสวยๆนะครับผม น้ำหนัก 77 โล น้ำหนักกำลังน่ายกเลยนะครับผม และเดี๋ยวเราก็จะมาลองเคาะฟังเสียงกันดูนะครับผม มาแล้วนะ ได้อุปกรณ์มาเคาะตีแล้ว ไปกันเลย เสียงใสกังวานจริงๆครับตัวนี้ เสียงใสกังวาน ครับ เราก็มาสรุปกันอีกทีนะครับ ก็คือทั่งตัวนี้นี่เป็นทั่งสองเขา ทั่งสองงานะครับผม ก็สุดแล้วแต่หรือทั่งตูดเป็ดก็สุดแล้วแต่ แต่ตัวนี้ไม่มีโลโก้บอกว่าเป็น <coughs> จาก ประเทศอะไร หรือว่าจากบริษัทอะไรยี่ห้ออะไรนะครับผม แต่ว่ามีเลข 240 อยู่นะครับผม <coughs> ตัวนี้ที่ผมได้บอกไปก็คือว่า ทรงมันคล้ายๆกับทั่งเบลเยียมนะครับผมลองดูเดี๋ยวจะมีรูปท้ายคลิปนะครับผมทรงมันจะคล้ายๆกันนะครับตัวนี้ น้ำหนักตัวอยู่ที่77กิโลนะครับแล้วก็หน้าทั่งกว้าง13เซนความยาวอยู่ที่60เซนความสูงอยู่ที่ประมาณ 25-26 เซนนะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับผม ก็ขอขอบคุณ สมาชิกทุกท่านที่รับชมรับฟัง YouTube Channel ช่อง My Vintage Diary นะครับก็เดี๋ยวจะมี เครื่องมือช่างมีสินค้านะครับมานำเสนอบ้างมาโชว์บ้างอยู่เรื่อยๆนะครับผมถ้าใครได้เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ